ยาก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมลุนเซโต้ในเกมอ่า Mask of Ninja ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นแค่ ดี แอล ซี เสริม มันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับภาคหลักแม้แต่นิดเดียวไม่มีครับมา part นี้ก็จะมาภาคหลักแล้ว แต่ภาคหลักอ่าใน vision แรกที่ผมผมยังไม่แตะนะภาคหลักเนี่ย Ink and Dream หมึกและฝัน อ่า you awake to the sound of the bell คุณตื่นเพราะเสียงระฆังและเสียงปืน คุณอ่าคุณต้องช่วยอะไรวะอาซาโอเคครับมานี่ที่ผมเล่นเนี่ยโดซานโดซานเทเทเล อ่านิทานของโดซานนะครับ เนื้อเรื่องหลัก Mask of Ninja วิชาตัวเบาอือหือ มันต้องมีท่ามีทาง นี่อือหือ อือหือ มืดมืดไฟฉายดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเออไปอืมรากไปแดกอืม สวัสดี ควันระเบิดควันพังตัวเอาครับเรียบร้อย เขาจะตื่นขึ้นมามีรอยสัก
Hey,
เฮ้
you.
นายอ่ะ
Don't you hear the bell?
ไม่ได้ยินเสียงพระจันทร์ไอ้ <laughs> พระจันทร์เสียงระฆังเหรอ
I'm here to help you.
ฉันมานี่ไปช่วย เธอ
Rule number one,
อ่า ลุนบวนอย่าอะไรวะอย่าให้อะไรวะอย่าให้มันฆ่า
don't get me killed.
อ๋ออะไรวะ this is โอ้โหแล้วแบบต้องอ่าน โอ้มาข้ามไปนึกไอ้ achievement เลยวะ อ๋ออ่านในนี่โอเคไป โอ้เสียงโคตรดังระฆัง ยังไงต่อ ใครเขาระฆังดูเพื่อตายซะงั้น
We got the one that ran away, sir.
พอเราจัดการได้หนึ่งคนแล้วท่าน
He should all be killed or captured now.
อ่าจะฆ่าหรือจะฆ่าเยี่ยมเลย
Stand down and get ready to leave fifteen.
ใจเย็นแล้ว อ่าลงไปว่าเลเวลสิบห้าอะไรกันเนี่ยโปรแกรม ตรงนี้เป็นไฟครับวิ่ง You are visible คุณจะสามารถอ่าถูกเห็นได้ในแสงไฟโอเค ยังไงต่อ
Wait,
เดี๋ยวก่อน
where's your sword?
ดาบคุณดาบนายอยู่ไหนเนี่ย
Stick to the darkness until you find one.
อ่าหา หาดาบเหรอตรงไหนอะ มันบอกให้หาดาบครับไป
Watch out. They're coming this way.
ดูนั่น มาแล้ว เอารบ ก็เหมือนนะ คุณนายไม่สามารถฆ่าใครได้ถ้าไม่มีอาวุธโอ้โหถ้าเป็นโดซานนี่จับมันเข่ารอย
Okay,
ไป
keep moving.
โอ้ถ้าเป็นโดซานนี่จับเข่ารอยแล้วเนี่ย โอเคเอาไปหาดาบ อ่าแล้วผู้หญิงเมื่อกี้ไปไหนอ่ะ
More of them. Find a place to hide.
เฮ้ย หลบหลบอือหือ โอเค ผ่านไปผ่านไปไม่ต้องสน เราไม่มีตัวตนโอเคไปต่อ วิ่ง ถ้าวิ่งเนี่ยมันจะไอเนี่ย
Hold up.
เดี๋ยวก่อน
Run, and they'll be able to hear it.
วิ่ง อ่าพวกมันจะสามารถไดยินโอเคครับ
Did you see those banners?
เดี๋ยววิ่ง
We could totally sell them to a gallery.
ไอ เห็น
And the blood will make them look even more authentic.
ไปลงไป โอ้เข้าทางนี้นึกถึงไอโดซานเลยแม่งเจอไอสไปค์ขึ้นมาทิ่ม
Get onto that ledge. From there, you can pull yourself up.
อ่าจาก นี้สามารถเอาตัวเองขึ้นไปได้โอเคครับ โอเค เอาจะขึ้นยังไงอ๋อน่าแกฟริง อ้าวไปไหนวะ look for when เกมหาไหน
Would you hurry up? This place is giving me the creeps.
อ่ารีบยังเนี่ย ที่นี่มันทำให้ฉัน อะไรวะกลัว
Still feels like we're being watched.
รู้สึกแปลกๆด้วยโอเคไป ไม่มีใครเห็น
Good thing you were out cold. Looks like they don't know you're alive.
เหมือนกับว่ามันมันไม่รู้นะ ว่านายยิงอยู่
Let's keep it that way.
งั้นรีบไปต่อเลย ดาบได้ดาบยังอ่ะ อ้าวได้ดาบแล้ว แต่ไอ้ข้างบนมันทางเสริมที่ผมก็ไม่ได้ไปโอชามันแล้ว
Now you're ready to kill.
ตอนนี้นายพร้อมที่จะฆ่ามันแล้ว
The beginning of the kill is like embracing a lover.
การฆ่าก็ อ่าต้องรักมัน
The end, of course,
จุดจบ
is not.
เออมันจะไม่ใช่ โอเคครับ อืมมา นี่
Good work. But remember, you have to be quick to catch them.
เยี่ยมมาก จำเอาไว้ นายต้องอ่าจัดการมันอย่างรวดเร็วโอเคครับแล้วก็ทิ้งศพไปแต่อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปมันไต่ขึ้นได้หน่อยจะกระโดดทำไม ลงมานี่ ลงมา โอเคครับมันคือการเอามีดจิ้มแล้วรีบอืม ไปไปไปอืมเอาเอาลงสิพี่ เฮ้ยอะไรอะ แสงอะไรนี่ ว้าว ปิด ลงไปกด เนี่ยมาแล้ว
The ink from your tattoo has honed your senses.
อ่าอิงจะทำ
Focus your thoughts, and you can freeze time in your mind.
อ๋อก็ไอไอหมึกน้ำหมึกไอที่มันสักอะไรเนี่ยมันทำให้มันมีพลังพิเศษเหรอ กดอ๋อนี่ mark mark กดปาก็ได้อ๋อไอ้นี่มัน mark ได้ครับแต่ถ้าเป็น โดซานที่จากปาเรื่องเสริมเนี่ย mark ไม่ได้ ไป
If you need more cover, you could always destroy the lights.
ถ้าต้องการ ที่ ต้องทำลายแสง
But shattering one will make a loud noise,
แต่ว่ามันจะ ส่งเสียง
so be ready for them to react.
แล้วมันก็จะเริ่มสงสัยใช่ไหมโอเค
Hold on. Did you hear something?
เดี๋ยวนะ มันสงสัยครับ
Weird. The light went out.
ประเด็นคือมันจะหันมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละถ้ามันหันมานี่งานงอกเลยเนี่ยโอเค นั่นไง
Eyes on target.
Run.
โอ้ย ลบลบหืมนั่นไง
Where is he?
alert เลยโดนลดคะแนนเลยซะงั้นน่ะ
Where is he?
โอ้ย โอ้ยอย่าหันขึ้นมานะเว้ย มีสงสัยแล้วไปแล้ว ปลาใส่มันมันก็ไม่ตาย ไป โอ้โหแล้วหันแบบนี้จะโอ้โห อ๋อนี่อ่ะโดดข้าม อืมไม่สนก็ได้ ไปโดดข้ามไป อืม ทำลายไฟไฟมันคือศัตรูของเราเว้ย เดี๋ยวครับนึง นั่นไงนั่นไงเจอแล้ว ขอคะแนนก่อนโอเคครับเสียคะแนนต้องเก้าร้อยอ่ะโดนมันเห็นตัว หาเก้าร้อยเปล่าไม่แน่ใจโอเคไป โอ้ โอ้ยจิบไปเองแล้ว เสียงดัง ไม่ทันมันหืมมานี่ศพโอเคครับไม่ทันว่ะโทษที ตอนนี้มีระฆังไว้ล่อ ไปดีกว่า อืมไฟก็ เออ ตาย Object Kill โอเคไม่มีใครไป ขึ้นข้างบน ถึงก็ได้เหรอ
Hmm.
ฮ่า
We need to make him look the other way.
ต้องให้มันมองไปทางอื่น
Is that a noise?
เกือบ เออ เออผิดเกือบผิดทางแล้วไปจะถอยหลังแล้วโอเคซ่อนไป ไอ้นี่มันปลาไม่ได้ครับปลาไม่พังเอาอืม อืออีกา โอเค ว่าง
See that door?
เห็นประตูนั้นเปล่า
Don't open it yet.
อย่าเพิ่งเปิดเลยนะอย่าเพิ่งเปิด นะ
Just lean against it and try to sense what's on the other side.
เออต้องใช้เซนส์อ๋อใช้เสียง จะเห็นว่าจะมีศัตรูอยู่ข้างในโอเคครับรอมันเดินก่อน ถ้าเปิดไปปุ๊บจะตายหายแน่ เตรียมเตรียมรอมันหันหลังอะตายแน่แน่ หันหลังดิ เอ้ยหุยหืม โอเคลากศพ มานี่ อ่า
We do not fear death.
เราไม่กลัวความตาย
Our lives have been cruel.
ชีวิตของพวกเรานั้นอะไรวะ
The clan
The can
must always endure.
แปลว่าอะไรอินเดียแปลไม่ได้ขออภัยเว้ย มีใครอยู่ไหมไม่มีไป นี่มีของอะไรไหม โอ้ไม่มีโอเคไป ลงดิครับ โอเค checkpoint ข้างล่างนี่มีสองตัว อืม เออ ส่งใจนู้นไป
I think I heard something. I know I heard something.
เออ มานี่ อืม เออ ตาย
No one. Let's move on.
ตรงนู้น โอ้โห
Hey!
โอ้โห แม่งเห็น
Lost.
แปดร้อย โอ้โห ชิบเพง ไปครับ รีบไปก่อนที่คะแนนจะหดหายมากกว่านี้
I scouted up ahead.
Don't let him get away.
อาจจะไปดูมาแล้วนะ
They're taking Ninja as hostages, and Master Azai is in trouble.
มอเตอร์ไซค์ตรง นี้อยู่ในปัญหา
We have to hurry.
เราต้องรีบ ได้แมป ไปช่วยมาเตอร์ ชื่ออะไรวะ เอซาอิเหรอ ข้างบนก็มีทางไป ไปข้างบนดีกว่าครับ โอ้โห แอล อี ดี ขึ้นไปนี่โนแน่ๆ ไป
Hello?
สงสัยซะ
What happened to the light?
อืม เกือบไม่ทัน ข้างล่างนี่มีโอเค ซ่อนศพ ซ่อนศพ เอาคะแนนคืนก่อนเว้ย ไปครับ ซ่อนศพ บอดี้หาย ฮัลโหล ข้างล่างมีหนึ่งตัว ปล่อยมัน ข้างบนนี้ตรง อ้าว ภารกิจเราคือไปช่วยมาเตอร์ใช่ไหม ต้องขึ้นข้างบน ทางนี้ทำอะไรไม่ได้ครับ ติดไฟ ไป ข้างบนขึ้นได้ โอเค ไป ปีน โอเค ไม่มีใคร โอเค เยี่ยม เออ อืม ไม่ต้อง ไม่ต้องพูด ชิบเพงแล้วมันสงสัย
Hello?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มีข้างบนด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
Nothing. We killed as many as we could,
โอเค
but they overwhelmed us.
ช่วยหนึ่งคน โอ้โห แบบบินวอล์กหายตัวเลย ลบ โอ้ยสองตัวสองตัว อุ้ยอุ้ย
I think I heard something.
โอเค ไฟดับ ไฟดับ เฮ้ย มันจะเข้ามาปะวะ
I just went out.
อืม ข้างล่างนี่มีทางขึ้น เออ อ้าว โดนซ้อม โอ้ย มันซ้อมเพื่อน เรา
Ah, waste of time.
มัน โอ้โห มันซ้อมเพื่อนเรา เดี๋ยว เดี๋ยว รอก่อน รอก่อน รอจากการเก็บไอ้นี่ก่อน อืมเออ ซ้อมเหรอ ซ้อมซ้อมซ้อมบ้างอืมซ้อมสั้นๆง่ายได้ความหมายไป
Don't worry about me.
ไม่ต้องห่วงฉัน หรอก
Go save Master Azai.
ไปซะ อืมไปครับอืมไป อ๋อมันมีเป็นภารกิจเสริมช่วยนินจานี่มันอยู่ไหนอีกวะ เอาก่อนภารกิจเสริม มีไหมข้างล่างมีไหม อ๋อมีคนนึง ต้องรอไปทางโน้น ทางโน้นทางโน้น เดินไปดูสิ เออ อืมเออตายซะ
This is the end.
นี่มันจบแล้วไป อ่าคนหนึ่งอยู่นู่น หืม ต้องเข้าข้างหน้าครับไม่งั้นเอาเอาไม่ได้วะ แต่คนนั้นต้องเข้าข้างหน้าไม่งั้นเอาไม่ได้มันติดไม่งั้นมันยืนสูบบุหรี่อยู่ แล้วรู้งี้น่าจะเข้าประตูตั้งแต่แรกนะ โอเคสวัสดี อืมเรียบร้อยสวัสดีนี่เราเองไป
They caught us by surprise.
โอเคเพราะมันต้องโอเคได้แล้ว stealth complete ต่อไปไปทำภารกิจหลักไปช่วย master master อาซาอาซากิใช่ไหม ข้างบนมีสองตัวปล่อยไปครับเราทำอะไรไม่ได้ นี่เฮ้ยทางนู้นนู้น ไป โดดดึงดึงตรงนี้มีระฆัง เอาไว้ใช้ล่อใช่ไหม ข้างบนมีทางโดดไป อืม ปล่อยมัน เข้าทางนี้กว่า ข้างบนมีทางขึ้นไป มีของก็มีของโอเคเยี่ยมเก็บ ฝั่งนี้มีอะไรป่าวะ มีทางมาไปทางนี้ จะหันมาไม่ดูก่อนต้องดูก่อนไม่หันนะ โอเคอืม ไปไหนต่อวะ เอาทางนี้ เอา
You picked the wrong guys to rob, Sensei.
อะไรทำอะไรผิดแล้วอาจารย์โอ้ยโดนตบ
It's time for the old man to retire, boys.
เวลาครับไอ้คน ไหนวะ แป๊บนึงโอ้โหมันซ้อมคนเรา ซ้อมอ่ะซ้อมเหรอ ซ้อมซ้อม อืม เอากดผิด ระฆังนู่น ไปนู่นไปนู่น ไปนู่นดิ โอ๊ยผิดผิดโอ้ ทำนับไม่มีใครเห็น โอเคช่วยมาช่วยแล้ว ช่วยได้แล้ว
For centuries we have stayed hidden.
พวกเราจะต้อง ซ่อน
We shunned the modern world and its jackals.
อะไรแปลไม่ได้คำนี้แต่ว่าวันนี้
But today, our enemies have found us.
ศัตรู นั้นเจอพวกเราแล้ว
We must strike back.
พวกเราต้องสู้กับพวกมัน
We will fight for our survival
พวกเราต้องสู้เพื่อความอยู่รอดของพวกเรา
and
และศักดิ์ศรี
our honor. I foresaw this day would come.
ฉันเห็นได้ว่าวัน นี้มันมาแล้วแล้วอย่างนั้น
And so, I called upon a champion to fight for us.
ฉันเรียก เมื่อแชมเปี้ยนสู้เพื่อ เพื่อพวกเรา
He has accepted the first mark.
อ่าเป็นอะไรหน้ากากแรกนาย
He will defend the clan
นายป้องกันแคนนี้ได้
at a terrible cost.
และทำให้พวกมันหวาดกลัวเห็นไอ้คนที่ยืนถือลูกแก้วมาข้างๆแล้วครับคน คนนั้นแหละคือไอ้โดซานจากในเรื่องเสริมอะครับโอเคก็จบ mission แรกไปแล้วขอตัดตรงนี้ครับเจอกัน part หน้า See you again bye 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 ลาก่อย สรุปคะแนน ทำ alert ไปสองคนว่ะ โอเคลาก่อย